And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม rov ในโหมด Double Ultimate กับเจ้าตัวละคร Allain กันอีกเช่นเคยนะก็เกมนี้เนี่ย ulti ที่เราเลือกก็จะเป็น ulti ของ Omen นะ สาเหตุที่เลือก ulti ของ Omen เนี่ยเพราะว่าผมจะใช้ ulti Omen จับนะครับผมแล้วก็จะใช้ skill หนึ่งเนี่ยลำแบบครบชุดเลยนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ อันนี้เรายืนชนเลนกับไบค์นะครับผมไบค์เป็น ulti Omen เหมือนกันนะ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
เกมนี้เนี่ย damage เวทเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมไม่รู้ว่าทอยจะไหวหรือเปล่านะ ถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ยเดี๋ยวออกดาบกันเวทมานะครับผม
ฉันเติบโต
อันนี้ไม่รู้ว่าไบค์เขาหายไปไหนนะ
ไม่ใช่อาวุธสั
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
บุกทะลวง
ไบค์เขาตี creep เล็กอยู่นะครับผมเราเข้าไปบวกได้เลยนะ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
ขังไปก่อนครับผม
และทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
แต่ว่าตอนต้นเกมเนี่ย damage เรายังไม่พอนะครับผม โอเคเขาขังเราแล้วก็โดดออกครับผม อืมเขา flick นะถ้าเกิดเราตามต่อเนี่ยเขาอาจจะตายนะแต่ว่าเราก็ตายด้วยครับผมแล้วอันนี้อเลเตอร์ยังไง อ้าวเรา flick กันหมดนะครับผม
หนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
จังหวะนี้ผมเล่นเลยแล้วกันนะอลิสเขามาเติมน่าจะพอไหวอยู่นะครับผมเขาไม่มี damage นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ่าเราเด้งเลือดได้เรื่อยๆนะครับผมเขาไม่มี damage พอที่จะปิดเรานะ
An enemy has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
ข้างบนเหมือนจะมีประเด็นนะครับผมเดี๋ยวไปรับซานนิดหน่อยนะ อันที่จริงซานนี่ตอนนี้ถอยเลยก็ได้นะอ้าวเรียบร้อยเข้ามาทำไมเนี่ยเพื่อน
Defeated.
ตีมี่เขาชุบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเข้ามาอย่างนี้ตายนะ อ้าวเรียบร้อยนะครับผม
Double kill.
กลับไปกลับไปกันบ้านก่อน
An ally has been defeated.
ช่วยดู อีชา
An enemy has been defeated.
อยู่ด้วยกันก่อน
skill ultimate ยังไม่พร้อม skill ultimate
An ally has been defeated.
พร้อม แล้ว super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An enemy has been defeated.
น่าจะสะกิดป้อมได้นิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเราไปตัดคลิปหลัง
An ally has been defeated.
ป้อมต่อนะ
บุกทะลวง อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
เราฆ่าไบร์ทได้เลยนะ
An enemy has been defeated.
จับขังไปครับผม
Ally has been defeated.
อ่าเรียบร้อยนะก็อย่างนี้นะครับผมเขาจะโดน skill หนึ่งเราแบบเต็มๆเลย
Has destroyed a tower.
นะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
An ally has been defeated.
ulti โอเมนเราใกล้จะมาแล้วนะโอเคเล่นเลยครับผม
An enemy has been defeated.
ขังไป เรียบร้อยเราแรงมากนะตอนนี้
ลุยแล้วนะ
An enemy has been defeated.
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
Your team has destroyed a tower.
ไร้ตัวตน ไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
Ultimate. An enemy has been defeated.
เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเกมเรานำนะครับผมก็จะไม่ออกเป็นดาบกันเวทนะครับผมจะเป็นเคียวเลยนะ
Team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Enemy double kill.
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ตัวตน
โอเค ถ้าไม่มีใครขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวเราดันป้อมต่อเลยนะ
ย่า ฮ่า ฮ่า
โอ้ แล้วเขาฟิกเลยนะ ถือว่าคุ้มนะครับผม
อยู่ด้วยกันก่อน
เอาละฮะนั่นแน่ มีมาวงมาวาร์ปนะครับผม ทั้งที่ตัวเองฟิกหนีนะ
Your team has destroyed a tower. Bloodbath.
อ่า อันนี้เราได้เคียวแล้วนะ
Has destroyed
โอเค เขาเริ่มน่าจะมาหาเราแล้วนะ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
อ่าแล้วยังไงครับผม ตีมี่
ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
คือผมจะไม่วาร์ปอย่างนี้นะ ถ้าเขาไม่วาร์ปใส่ผมก่อน โอเค ถ้าเขาไม่ชุบช็อตนี้เนี่ย บอกเลยว่าตายสามนะ อันนี้ก็ได้มาหนึ่งครับผม
Ally has been defeated.
แล้วมีใครอยากจะต่อไหม ดูแล้วไม่น่าจะมีนะครับผม
บุกทะลวง
Dominating. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แล้วเซเลกาเขาตั้งป้อมตรงนี้เลยเหรอ
เสร็จฉันละ
Enemy has been defeated.
ประหลาดใจละสิ
Legendary!
เข้าสู่โหมดคลั่ง
อยู่ด้วยกันก่อน
An ally has been defeated. Legendary!
เฮ้ย ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
อะไรยังไงครับผมตีมี่
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
โอ้โห ผมก็นึกว่าจะแน่นะครับผมฟิกหนี ของผมเนี่ยแค่สามสิบวิแต่เขาสองนาทีนะ
ลุยแล้วนะ
Legendary!
อุ้ยแล้วผมโดนจับ
วอนหาเรื่องเองนะ
โอเค อย่างนี้น่าจะตายนะ ถ้าไม่โดนจับเนี่ย เราสู้ต่อได้นะ
รอก่อนกำลังไป
ตัวตนไร้ต้นกำเนิด มีเพียงรอยยิ้มของเธอ ย่า ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
Shut down.
ย่า <laughs> ฮ่า เฮ้ย สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
An enemy has been defeated.
อุ๊ย อันนี้ไบค์เขาเริ่มแรงแล้วนะ โอเค แต่ว่าได้อยู่ครับผม
You have defeated an enemy.
Two hours later.
อ่าแล้วจังหวะนี้ตีมี่เขาชุบไปแล้วนะ เดี๋ยวเราเล่นตีมี่เลยนะครับผม ไหน warp ใส่ละเพื่อน อย่าหา warp อีกนะ โอ้โห ulti โอเมนไม่ถึง แต่อย่างนี้อาเลเตอร์ตายนะ จับมั่วนะครับผม
Down.
โอเค ผมว่าไม่ต้องเอา dark หรอกครับผม น่าจะจบได้เลยนะ
รวมตัว รวมตัว
ข้างบนนี้
อุ๊ย อันนี้เราโลกไปหน่อยนะ
You have been defeated.
แต่ว่าเพื่อนเราจบได้นะ
Enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอเค ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการเล่น allain ulti โอเมนนะ ก็คลิปหน้าเนี่ยจะเป็น ulti ของเจ้าตัวไหนอีกก็รอติดตามกันด้วยนะ โอเคซานิสได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับผม ส่วนผมก็ที่สองนะ damage ที่ทำไปได้ก็ ยี่สิบสามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเค เรามาดูคนที่ warp ใส่เรานิดนึงนะ โอ้ตอนนี้แพลตินัมสูงสุด Commander นะครับผม ผมก็แนะนำว่าอย่าไปหา warp ใส่คนอื่นอีกนะ โอเค สุดท้ายนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ